สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ไม่ได้ เอาบทวิเคราะห์ตลาดทองคำมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่วันนี้เนี่ย จะมาแชร์ประสบการณ์ตรง ที่ผมใช้อยู่ว่าในเวลาที่ผมจะเทรดทองคำเนี่ย Key Factor หลักๆที่ผมดูในแต่ละวันตั้งแต่ตื่นเช้ามาเนี่ยผมดูอะไรบ้างนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ประสบการณ์เก่งแล้วนะครับเทรดเก่งแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องดูคลิปนี้นะครับแต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ อาจจะเพิ่งเริ่มเทรดหรือต้องการความรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถ เอาความรู้จากคลิปที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังตรงนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับการเทรดของตัวเองได้ด้วยนะครับ ทีนี้ ในแต่ละวันที่จะดู Key Factor ถัดไปที่ผมจะเล่าเนี่ย ผมจะไม่ได้เล่าถึงจุดเข้าจุดออกออเดอร์นะครับผมจะเล่าแค่ ภาค ภาคทฤษฎีที่เป็น ที่เป็น ตัว indicator ที่เราจะใช้ในการพิจารณานะครับส่วนการการกำหนดจุดเข้าจุดออกเนี่ยเราจะวิเคราะห์เอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับอาจจะใช้เวลาในช่วงวันหยุด วิเคราะห์กราฟไว้แล้วว่าเราจะเข้าซื้อเข้าขายตรงจุดไหนนะครับส่วนสถานการณ์ที่จะเล่าเนี่ยมันจะเป็น สถานการณ์ที่เราติดตามสภาวะ ของราคาทองคำรายวันนะครับว่ามันจะมีทิศทางขึ้นหรือมีทิศทางลงนะครับเราก็จะใช้ ตัวปัจจัยต่อไปนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ตัวแรกเลยนะครับตั้งแต่ผมตื่นเช้ามาเช็คข่าวในคืนที่ผ่านมาแล้วก็ ในวันนี้ว่ามันจะมีข่าวอะไรเข้ามาในตลาดบ้างนะครับทั้งนี้เวลาข่าวที่เราเช็คเนี่ยเราก็จะมีทั้งข่าวนอกตารางแล้วก็ข่าวในตารางแล้วก็โฟกัสเฉพาะข่าวที่ คาดว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับ ผลกระทบที่จะทำให้ทิศทางของราคาทองคำมันวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงนะครับทีนี้ ข่าวที่เราจะตามเนี่ยเราตามจากไหนนะครับ ตัวแรกเลยก็คือตัว Twitter นะครับข่าวตัวนี้มันจะเป็นข่าวที่กระชับแล้วก็รวดเร็วนะครับงั้นเวลาที่เราจะดู ทิศทางของราคา ทองคำในรายวันเนี่ยตัวแรกที่ผมจะเช็คเลยคือ Twitter นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างให้เพื่อนๆดูว่าเวลาที่ผมทำงานผมทำยังไงนะครับก็ จะเล่าเล่าหน้าสไลด์นี้ไปแล้วก็สลับกับ การให้ดูนี่ที่หน้างานด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นข่าว Twitter ที่เช็คนะครับก็ปกติที่ผม follow อยู่ก็จะมี First Grade อย่างนี้นะครับ Forex Live มี Investing นะครับ Investing News แล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ Street News นะครับ รวมถึงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยก็จะ follow นะครับงั้นตอนเช้ามาเราก็จะไล่เช็คก่อนเลยว่าข่าว มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ อย่างเรื่องนี้เป็นเรื่องของโคโรนาไวรัสอัปเดตเคสก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ก็เช็คไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามีข่าวไหนที่มันน่าจะมีผลกระทบกับ ราคาทองคำในช่วงของวันนี้นะครับ อันไหนที่ไม่ไม่เกี่ยวเราก็ตัดตัดออกไปนะครับยกเว้นจะเป็นสกุลเงินที่เราสนใจนะครับ ก็หลังจากที่ดูใน Twitter ตัวนี้แล้วเนี่ย ผมก็ อย่างนี้ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ก็แกทวิตงาน Memorial Day เมื่อวานก็คงไม่ได้มีอะไรนะครับ หลังจากที่ดู Twitter จนครบ loop จากที่เราเช็คเมื่อวานนะครับ แล้วก็จะได้ข้อสรุปมาว่ามีข่าวไหนบ้างเกี่ยวไม่เกี่ยว แล้วก็ record ข้อมูลของเราเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็จะไปดู ตัวข่าวใน Forex Factory นะครับ ก็จะเป็นข่าวตาราง แล้วเราก็ดูว่ามันมีอะไรบ้าง ที่น่าจะเป็นข่าวที่กระทบกับทองคำวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบหก ก็ดูแล้วก็ ไม่ไม่น่าจะมีอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะมันเป็นกล่องส้มกับกล่อง เหลืองทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะดูข่าวที่มันเป็นหัวข้อข่าวสำคัญที่ อาจจะเป็นบทวิเคราะห์อะไรพวกอย่างนี้นะครับ ก็ไปดูที่ Investing ก็ได้นะครับ ก็เลือกหัวข้อ New แล้วก็เลือกดูว่าเราอยากจะดูข่าวเกี่ยวกับ อะไรนะครับ ถ้าเป็นตลาด Forex ก็คลิกตรง Forex ได้เลยนะครับ มันก็จะมีข่าวต่างๆมาให้เราดูแล้วเราก็คง ไล่สแกนผ่านๆนะครับ ว่ามีประเด็นไหนบ้างเกี่ยวไม่เกี่ยว ถ้าไม่เกี่ยวแล้วก็ข้ามก็ถือว่าไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ อย่างนี้ข่าวเก่าวันที่ ยี่สิบสอง ก็อ่านไปแล้วก็ไม่ได้ดู แล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ สตรีท ดอท คอม ก็ดูได้นะครับสำหรับข่าวที่เป็นหัวข้อข่าวสำคัญสำคัญ แล้วก็ใน Forex Factory ก็ดูได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ไล่หัวข้อข่าว ถ้ามัน อย่างนี้เป็นของ Goldman Sachs นะครับ ก็ดูแล้วเนื้อหา ก็ไม่ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเราเช็คข่าวตรงนี้แล้วเนี่ยก็มันจะทำให้เราพอรู้สถานการณ์ของวันนี้ว่ามันมันมีข่าวอะไรที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ผ่านมารวมถึงคืนที่ผ่านมาที่จะ ไปกระทบกับตลาดราคาทองคำนะครับ ก็ทั้งหมดที่ ก็คือข่าวที่ผมเช็คนะครับ ส่วนที่สองก็คือผมเช็คที่สภาวะตลาดหุ้นนะครับ อันนี้จะจะเริ่มจริงๆก็คือตอน แปดโมงครึ่งนะครับ ก็คือตอนที่ตลาดเอเชียเขาเปิด ถึงตลาดจีนเปิดนะครับ ก็จะเป็นตลาดส่วนใหญ่ของเอเชียเปิดแล้วเราก็จะเช็คสภาวะตลาดหุ้นได้ แล้วก็ อีกทีหนึ่งก็คือช่วงบ่ายสองครึ่งนะครับ ก็จะมาเช็คตลาดโซนยุโรปนะครับ แล้วก็ตลาดอเมริกาเนี่ยก็จะประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ ตามเวลานี้ แต่ว่าทางโซนยุโรปกับอเมริกาเวลามันจะเปลี่ยนไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ในช่วงที่เป็น Daytime saving ของเขานะครับ Daylight saving ของเขาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเวลาเป็นอย่างโซนยุโรปก็จะกลายเป็นบ่ายสามครึ่งนะครับ แล้วก็อเมริกาก็จะเป็นสามทุ่มครึ่งประมาณนี้นะครับ ทีนี้ข่าว ตัวตัวตลาดหุ้นเนี่ยเราดูจากไหนก็หลักๆผมจะใช้ investing dot com นะครับเป็นเป็นตัวเช็ค เพราะว่ามันจะดูง่ายมันจะเป็น ตลาดหุ้นหลักๆของโลกที่มารวมกันก็เดี๋ยวจะไปให้ดูว่ามันดูยังไงนะครับ ทีนี้เวลาที่เราดูตลาดหุ้นเราดูอะไรนะครับ ก็ผมจะดูสภาวะตลาดหุ้นตอนเช้า เปิดเปิดตลาดเอเชียมาปุ๊บก็เช็คก่อนว่ามันเป็น risk off หรือ risk on นะครับ หรือเป็นแบบผสมนะครับ risk off ก็คือสภาวะที่นักลงทุนเขาเขาเรียกว่าปิดความเสี่ยง ปิดความเสี่ยงก็หมายความว่าตลาดหุ้นมันจะแดงนะครับ ดังนั้นการลงทุนในสภาวะที่ตลาดหุ้นแดงเขาจะไม่ค่อยลงทุนกัน ถ้าเป็นสภาวะ ตลาดหุ้นแดงทั้งกระดานเนี่ย มันจะไปหนุนให้กับราคาทองคำนะครับนั้นนั้นแนวโน้มของราคาทองคำในวันนั้น หรือในช่วงเวลานั้นเนี่ย มันจะปรับตัวขึ้น อันนี้คือแนวโน้มความน่าจะเป็นของมันนะครับ ส่วนมันจะไปหรือไม่ไปเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องก็เดี๋ยวจะเล่าอีกทีหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือสภาวะตลาดหุ้นมันเป็น risk on risk on ก็คือ มันจะมี สภาวะที่เป็น เขียวทั้งกระดานนะครับ หลักๆก็จะเป็นเขียวทั้งกระดานก็คือ เปิดรับความเสี่ยงนะครับ ถ้าแปลตรงๆก็คือเป็นสภาวะตลาดที่นักลงทุนเปิดรับความเสี่ยงก็คือก็จะมีการเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้น แล้วก็ในสภาวะการนี้เนี่ยมันจะทำให้ทองคำมันอาจจะทรงๆตัวนะครับ ก็คือไม่มีการขยับราคาหรือบางครั้งมันก็จะส่งผลลบต่อราคาทองคำก็ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือสภาวะตลาดหุ้นที่เป็นแบบผสม ผสมก็คือมีเขียวแดงเขียวแดงสลับกันไปนะครับ ตลาดจีนอาจจะเขียวตลาดออสเตรเลียอาจจะแดงอะไรแบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็นสภาวะแบบนี้เนี่ยมันก็ จะต้องไปดูปัจจัยอื่นร่วมด้วยในการตัดสินใจว่าทองคำมันจะไปในทิศทางไหนนะครับ มันจะไม่ชัดเจนถ้าเป็นสภาวะตลาดหุ้นแบบนี้นะครับ ตอนเช็คตลาดหุ้นนะครับ ก็ผมก็จะใช้เว็บไซต์ investing dot com นะครับ ทีนี้เวลาเราเช็คตลาดหุ้นเราจะดูอะไรก็คือเราจะดูสภาวะ ของนักลงทุนว่ามันเขาพร้อมที่จะเปิดรับความเสี่ยงในการลงทุนในตลาดหุ้นไหมนะครับ ก็ดู Major Whale Index หลักๆนะครับ ช่วงเช้ามันจะเป็นตลาดเอเชียนะครับ ก็มาดูในโซนเอเชียอย่างนี้นะครับ ก็ตอนนี้มันเปิดแค่ ของทางออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็ทางฝั่งนิกเกอิ Japan นะครับ เวลาดูเปิดก็คือดูตารางดูตัวนาฬิกาเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นสีเขียวแปลว่าตลาดเปิดนะครับ ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยแปลว่าตลาดยังไม่เปิดนะครับ ตลาดจีนยังไม่เปิดนะครับดังนั้นสภาวะตลาดจะยังไม่ได้ครบถ้วนทั้งหมดนะครับถ้าถ้าจะบอกสภาวะทองคำได้แม่นยำจริงๆต้องรอให้ตลาดจีนเปิดตอน แปดโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ทางนิเคอิออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์เนี่ยเป็นเขียวก็คือเป็น risk on นะครับตลาดเปิดค่อนข้างสดใสนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเราก็ดูตัวเลขอย่างเดียวไม่ได้นะครับแนะนำให้เพื่อนๆ คลิกเข้าไปดูข้างในด้วยนะครับว่าไอ้ที่เปิดเขียวของเขาเนี่ยคือ <coughs> มันเขียวจริงไหมนะครับ ก็ดูแท่งเทียนก็ได้นะครับ time frame ล่าสุดอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็คือ เปิด gap ขึ้นไปเขียวอย่างนี้ก็คือโอเคนะครับก็คือเขียวจริงนะครับไม่ได้เขียวไม่ได้เขียวเพราะว่าเปิดลบก่อนแล้วค่อยเขียวอย่างนี้นะครับอย่างนี้คือเขียวจริงนะครับก็บางครั้งก็อาจจะต้อง เข้าไปดูที่ตัวกราฟด้วยนะครับอย่าดูที่ตัวเลขอย่างเดียวนะครับถ้าสภาวะตลาดที่เป็น risk on นะครับงั้นตอนนี้ก็ยังแปดโมงหกนาทียังไม่ถึงแปดโมงครึ่งนะครับก็สภาวะตลาดจริงๆถ้าจะชัดเจนเนี่ย risk on ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องรอตลาดจีนเปิดแปดโมงครึ่งก่อนนะครับปกตินะครับ ตัวที่สามคือผมเช็คสภาวะตลาด ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกานะผมเช็คแค่ที่เดียวนะครับของยิวของประเทศอื่นผมไม่ได้เช็คเช็คแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเพื่อ เพื่ออะไรนะครับก็คือเพื่อดูสภาวะของเงินดอลลาร์ว่า มันจะ ทรงๆตัวมันจะอยู่ในสภาวะที่แข็งค่าขึ้นหรือว่ามันจะอ่อนค่าลงนะครับตัวพันธบัตรเนี่ย มันจะชี้ได้แล้วก็ มันจะไปเอฟเฟกกับราคาทองคำโดยตรงนะครับ ถ้าเราจะดูแบบเรียลไทม์ที่ราคาทองคำมันจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงเนี่ยตัวพันธบัตรรัฐบาลมันจะ เป็นตัวชี้วัดได้ค่อนข้างจะชัดเจน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เวลาดูดูยังไงนะครับทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือดู ดัชนีของเงินดอลลาร์นะครับปกติผมจะดูเทียบกับสกุลเงินหลัก หกสกุลเงินก็จะใช้ เว็บเว็บไซต์ของ finviz ดอท คอม นะครับก็จะไปเช็คที่ตัวนี้จะไม่ได้ไม่ได้ดูที่ dollar index นะครับเพราะว่า ตัว dollar index มันมีปัจจัยอื่นเข้ามาร่วมด้วย มันอาจจะไม่ได้ เอฟเฟกต์โดยตรงกับทองคำในสภาวะการบางสภาวะการนะครับดังนั้นถ้าถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่ไปดูที่ ดี เอ็กซ์ วาย แต่จะไปดูแค่บางกรณีเท่านั้นที่สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วดูปัจจัยเหล่านี้แล้วมันไม่เจอนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น investing ดอท คอม ตัวนี้จะใช้ดูตัว ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐโดยตรงนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราดูอย่างไงนะครับ ทีนี้ผลกระทบของเอ่อ ตัวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ย มันมีผลกระทบโดยตรงกับราคาทองคำก็คือว่ากรณีที่ yield bond มันเป็นบวกนะครับก็คือตัวเลขมันติดบวกเป็นเป็นตัวเขียวเนี่ยมันจะทำให้ดอลลาร์มันแข็งค่านะครับแล้วก็มันจะไปส่งผลลบต่อราคาทองคำก็คือมันจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงนะครับ ดังนั้นเวลาที่เพื่อนๆจะดูแบบเรียลไทม์ของราคาทองคำจริงๆเนี่ยตัวที่จะชี้วัดได้ ได้แม่นที่สุดในความในความเห็นของผมที่ผมใช้มาเนี่ยก็คือตัวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะครับถ้าจะดูแบบเรียลไทม์นะครับมันจะ มันจะแปรผกผันกันเสมอๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าวันไหนที่ดอลลาร์มันก็แข็งค่า ทองคำมันก็วิ่งขึ้นเนี่ยให้มาดูที่ ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเลยครับเราจะเห็นชัดเจนว่า ตัวตัวยิวเนี่ยมันจะติดลบ นะครับคือเวลาที่ทองคำวิ่งขึ้น แล้วก็ดอลลาร์มันแข็งค่าไปด้วยเนี่ยตัวยิวเนี่ยมันจะติดลบนะครับถ้าถ้าเกิดสภาวะการอย่างนั้นไม่ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องงงนะครับมันเป็น มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนที่สามก็คือการเช็คสภาวะของเงินดอลลาร์นะครับว่ามีการแข็งค่าหรืออ่อนค่าในช่วงเวลานี้นะครับตอนเช้าเราจะเช็คก่อนก็ เว็บไซต์ที่ใช้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของ finviz ดอท คอม นะครับก็มาที่ forex เลยนะครับ ในในในตารางตรงนี้เนี่ยมันจะ แสดงสถานะของคู่เงินที่สำคัญสำคัญให้เราเห็นนะครับ รวมถึงพวกทองคำกับน้ำมันด้วยนะครับส่วนตารางข้างล่างที่เป็นกราฟกราฟเนี่ยนะครับก็จะบอกสภาวะ ของสกุลเงินหลักเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์นะครับถ้าเราเห็นในตารางณเวลานี้เวลา แปดโมง สิบนาทีเนี่ยก็ดอลลาร์อยู่ท้ายตารางนะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่อธิบายเมื่อกี้ว่าสภาวะตลาดหุ้นมันเป็น risk on risk on ก็คือนักลงทุนเปิดรับความเสี่ยงเอาเงินไปลงทุนในตลาดหุ้นสินทรัพย์ปลอดภัยจะ ได้รับผลกระทบในเชิงลบนะครับรวมถึงตลาดนิเคอิ ของญี่ปุ่นเนี่ยก็เปิดบวกด้วยนั้น สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเยนก็จะ ไม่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 ค่อยทำหน้าที่ได้ดีเท่าไหร่ก็คือจะมีการอ่อนค่าลงนะครับงั้นถ้าเราดูในตารางนี้เราจะเห็นว่าตัว safe haven อย่าง เจ พี วาย กับ ยู เอส ดี เนี่ยมันอยู่ท้ายตาราง อันนี้มันเป็นผลสืบเนื่องมาจากช่วงเช้าอันที่หนึ่งก็คือตลาดฝั่งยุโรปอเมริกายังไม่เปิดนั้นดอลลาร์มันจะยังไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตลาดเอเชียมันเป็นสภาวะ risk on มันก็เลยทำให้ไอ้ safe haven อย่าง ยู เอส ดี กับ เจ พี วาย เนี่ยมันมาอยู่ท้ายตารางนะครับ ช่วงหลังๆเราจะเห็นว่า เงินดอลลาร์มันทำตัวเป็น safe haven ด้วยนะครับอันนี้อาจจะเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่ทราบในช่วงเวลานี้เนี่ยก็ อยากจะแจ้งไว้แบบนี้เพราะว่า บางครั้งที่เราเห็นเราจะเห็นว่าเวลาที่สินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง ซี เอช เอฟ หรือ เจ พี วาย ที่ไปอยู่หน้าตารางหรืออยู่ท้ายตารางเนี่ย ดอลลาร์มันจะไปอยู่คู่ๆกันนะครับนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมช่วงนี้ดอลลาร์มันถึง วิ่งตามเยนนะครับเพราะว่ามันทำตัวเป็น safe haven ด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับ พอดูตรงนี้เราจะรู้สถานะของ เงินดอลลาร์ว่ามันอยู่ มันอ่อนค่าหรือมันแข็งค่านะครับ แต่ว่าการอ่อนค่าตัวนี้มันอาจจะไปส่งผลบวกให้กับทองคำก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีนึงว่ามันมันให้ผลกับทองคำยังไงนะครับ พอดูสภาวะดอลลาร์ตรงนี้เนี่ยก็จะไปดูอีกตัวหนึ่งก็คือ ผลตอบแทนพันธบัตร รัฐบาลของอเมริกานะครับก็ผมจะไปโฟกัส แค่ พันธบัตรสามสิบปีสิบปีห้าปีแล้วก็สองปีนะครับ เราใช้เว็บไซต์ investing dot com นะครับเพื่อนๆก็มาดูที่ตัว บอนด์นะครับก็คลิกตรงบอนด์นี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นตารางแสดงพันธบัตรออกมานั้นถ้าถ้าดูสภาวะการตอนนี้ของ ผลตอบแทนพันธบัตร สหรัฐเนี่ยมันจะยังทรงๆก็คือบวกบ้างลบบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านี้ถือว่าสภาวะปกติไม่ได้มีผลอะไรนะครับแต่ถ้าสมมติว่า ตัว ผลตอบแทนมัน มันติดบวกเยอะๆอย่างอาจจะบวกมากกว่าหนึ่งขึ้นไปนะครับโดยโดยโฟกัสที่ตัว ยิว สามสิบ กับสิบเป็นหลักนะครับถ้าในระยะ ที่จะให้ผลแบบหนักๆจริงๆเนี่ยก็คือสองตัวนี้นะครับ อาจจะบวก หนึ่งจุดห้า บวกสอง บวกสาม โดยเฉพาะถ้าบวกสี่ขึ้นไปเนี่ยมันจะไปกดราคาทองคำลงอย่างหนักนะครับนั้นถ้าในสภาวะตอนแปดโมง เศษๆนิดๆเนี่ย ก็ ผลตอบแทนมันยัง ทรงๆตัวอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์นั่นหมายความว่า ดอลลาร์อาจจะยัง ไม่ไม่มีกำลังนะครับ ดอลลาร์จะไม่มีกำลังพอดอลลาร์ไม่มีกำลังมันก็จะไป ส่งผลบวกให้กับทองคำได้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกราฟทองคำจริงๆเลยนะครับณช่วงเวลา แปดโมงยี่สิบสี่ นาทีตอนนี้ตลาดจีนยังไม่เปิดนะครับก็รออีกสักประมาณ หก นาทีนะครับก็จะเปิดแล้วแต่ว่าตัวที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยคือทองคำมัน เป็นแท่งเขียวในช่วงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ แล้วเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไม มันถึงเป็นแท่งเขียวนั้นให้เพื่อนๆไปไล่แบบนี้นะครับอันดับที่หนึ่งถ้าเราไปดูที่ตลาดหุ้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อกี้ผมอธิบายว่าตลาดหุ้นมันเขียวมันเป็นสภาวะ risk on ใช่ไหมครับซึ่งถ้ามันเป็น risk on เนี่ยมันบอกว่าสินทรัพย์ปลอดภัยมันจะไม่มีกำลัง แต่ว่าตัวสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยมันไม่ได้มีทองคำตัวเดียวนะครับมันจะมีสกุลเงินเยนกับเงินดอลลาร์ด้วยนะครับอย่าลืมว่าตอนนี้ดอลลาร์ เป็น safe haven นะครับคู่กับทองคำดังนั้นมันอาจจะวิ่งตามกันหรือวิ่งสวนทางกันก็ได้ทั้งคู่นะครับ ตลาดหุ้นเป็น risk on นะครับก็แปลว่าสินทรัพย์ปลอดภัยไม่มีแรงเรา confirm จากอะไรว่าสินทรัพย์ปลอดภัยไม่มีกำลังนะช่วงเวลานี้นะครับก็ไปดู ตัว Finviz นะครับตัวดัชนีชี้วัดตัวนี้ครับ สกุลเงินที่อยู่หน้าตารางจะเป็นสกุลเงินที่มีการแข็งค่าขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับส่วนสกุลเงินที่อยู่ทางด้านท้ายๆนะครับก็จะเป็นสกุลเงินที่อ่อนค่ากว่า ยู เอส ดอลลาร์นะครับอันช่วงเวลานี้เนี่ยมันก็จะตอบคำถามเลยว่าสภาวะตลาดหุ้นที่เป็น risk on เนี่ยมันก็จะทำให้สินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง ยู เอส ดี กับ เจ พี วาย เนี่ยมันไม่มีกำลังมันก็จะไปอยู่ที่ท้ายตารางนะครับอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมทองคำมันถึงดีดตัวขึ้นได้นะครับ ทองคำที่ดีดตัวขึ้นได้ไม่ไม่ได้เป็นผลสืบเนื่องมาจากสภาวะตลาดที่มีความเสี่ยงนะครับนั้นช่วงเช้าเนี่ยครับมันเกิดจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์เท่านั้นนะครับนั้นถ้ามันขึ้นไปเนี่ยมันจะยังไปได้ไม่ไกลนะครับถ้าสมมุติว่า สภาวะตลาดมันกลับไปที่ ดอลลาร์มันแข็งค่าขึ้นมันก็จะทำให้ทองคำมันถูกกดลงนะครับ ทีนี้การที่ทองคำจะวิ่งขึ้นไปได้ถึงไหนเนี่ยก็ในสภาวะการตลาดแบบนี้นะครับเพื่อนๆให้ไปดู ตัว ยิวสหรัฐนะครับเป็นหลักเลยนะครับถ้าถ้าทองคำมันวิ่งขึ้นด้วยเหตุผลว่าดอลลาร์มันอ่อนค่าเนี่ยตัวที่มันจะชี้ชัดได้ชัดเจนว่า ราคาทองคำมันจะไปถึงปลายแล้วก็เริ่มจะมีการอ่อนค่าลงเนี่ยตัวยิวสหรัฐตัวนี้มันจะเริ่มบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยมัน มันอยู่ใกล้ศูนย์แล้วก็มีเขียวบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับงั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มเห็นสัญญาณบวกของตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐขึ้นมาเนี่ยมันก็ จะเป็นตัวที่ชี้ให้เห็นว่าดอลลาร์มันเริ่มจะมีกำลังนะครับ พอดอลลาร์มันเริ่มจะมีกำลังเนี่ยมันจะไปทำให้ ราคาทองคำเนี่ยมันชะลอตัวแล้วก็อาจจะมีการกลับทิศได้นะครับดังนั้นก็ถ้าเวลาเราเทรดที่หน้างานจริงๆแบบเรียลไทม์นะครับตัวที่บอกเราได้แม่นที่สุด กับสภาวะการเคลื่อนที่ของทองคำเนี่ยมันจะเป็น พันธบัตรอเมริกานะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าทองคำเนี่ยมันเริ่มชะลอกำลังแล้วนะครับแล้วก็ เราลองไปดูที่ตัว ยิวสหรัฐก็ได้ครับยิวสหรัฐเนี่ยมันจะเริ่มบวกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนั้นถ้าในสภาวะแบบนี้เนี่ยก็ขอให้ ระมัดระวังว่าจะมีการย่อตัวลง ตามดัชนี การแข็งค่าของ ยู เอส ดอลลาร์กับตัวยิวสหรัฐนะครับก็อันนี้จะเป็นตัวอย่าง ที่เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าในวันวันหนึ่งถ้าผมตื่นเช้ามาแล้วจะวิเคราะห์ตลาดตอนเช้าว่าเราควรจะเทรดแบบไหนเนี่ยก็ผม มีขั้นตอนการทำงานแบบนี้นะครับก็ สามารถเอาไป apply ใช้กับการเทรดของเพื่อนๆได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมันก็ยังอาจจะไม่ได้เหมือนกับเทรดเดอร์รายอื่นๆนะครับเพราะอาจจะไปดูปัจจัยตัวอื่นๆด้วยแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปนะครับนั้นตัวที่ผมใช้ผมก็จะใช้ประมาณเท่านี้ครับ Twitter เช็คข่าวแล้วก็ดูดัชนีของเงินดอลลาร์สหรัฐสามตัวหลักๆประกอบกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีข้อซักถามสงสัยนะครับก็สอบถามกันมาได้ทาง YouTube ก็ได้นะครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับถ้าสมมุติว่ามันใช้แล้วได้ประโยชน์นะครับก็เล่าให้เพื่อนๆฟังบ้างก็ได้นะครับเราก็จะได้มาช่วยกันเทรดแล้วก็ทำกำไรได้ในตลาด Forex กันแบบยั่งยืนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับก็พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าก็จะเอาประสบการณ์ทั้งที่แย่ๆแล้วก็ดีๆมาเล่าให้ฟังนะครับขอบคุณครับ